เรื่องราวของโอลิมปิกเหมือนเดิมนะครับ ก็ล่าสุดมีรายงานนะครับ เรื่องรถของนักกีฬาจักรยาน bmx ของทีมชาติออสเตรเลียนะครับ ก็ถูกโจรในปารีสเนี่ยนะครับนี่ครับทุบกระจกรถแล้วขโมยอุปกรณ์กีฬา แล้วก็สัมภาระ นะครับ เอาของมีค่าไปด้วยนะใช่ไหมก่อนจะได้กระเป๋าเงินแล้วก็แหวนนาฬิกาไป แล้วก็ทิ้งของที่ไม่ต้องการเอาไว้ โอ้โหเนี่ยอย่างที่บอกคือเจอแน่ เคยดูหนังเรื่องลูแปงไหม <laughs> เป็นจอมโจรอ่ะจอมโจรลูแปงอ่ะเออ
ค่ะโอ้โห
นะครับ เนี่ย
โอ้โห
ไม่เหลือเลยเลย โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะขยะใช่ไหมเออแต่
ทิ้งไว้จริง
ทิ้งไว้แบบที่ไม่ต้องการอ่ะ
พวกอันนี้พวกอุปกรณ์กีฬาครับ
ๆโอ
เออ
จักรยานครับ
้
ใช่เป็นอุปกรณ์ใช่ไหม
อุปกรณ์ครับ
เออกระโปรงกระเป๋ากระเป๋าเปิดมาก็คงเรียบร้อยแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับโอ้แบบนี้นี่จะไปซ้อมยังไงโหทุบกระจกอย่างนี้เลยนะโหดมากอ่ะ
อือหือ
อืม ผมคือผมต้องผมต้องบอกว่าบ้านเมืองเขาสวยนะแต่โอเคแหละมันก็ เอ่ออย่างที่เราอาจจะทราบว่ามันอาจจะมีผู้ เอ่ออพยพหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละชาติที่เข้าไปอยู่ในแต่ละประเทศที่เป็นเป็นยุโรปอ่ะจริงไม่ใช่มีแค่ฝรั่งเศสนะ ตอนนี้แต่ฝรั่งเศสได้เยอะนะครับที่เยอรมันก็มีที่อังกฤษก็มีชาติอื่นก็มีที่เป็นผู้อพยพอะบางทีก็ อพยพเข้าไปอ่ะ ก็ อาจจะคือบางคนถ้าเขาไปแบบไปทำงานหรือว่าทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้นะไปเป็นไปเป็นไปเสิร์ฟหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็สามารถที่อยู่ได้ แต่บางบางคนเขาก็ไม่ได้ไปแบบไปทำงานไงบางคนไปแล้วก็ไม่ได้ทำงานสุดท้ายไปปล้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้คนที่อยู่เขาเขาลำบากนะครับอย่างที่เยอรมันเนี่ยคนที่อพยพเนี่ยเขามีรัฐบาลเยอรมันเขามี บ้านให้นะมีบ้านมีที่พักให้อย่างนี้ดีกว่ามีห้องพักให้นะครับแต่คนที่ คนเยอรมันเองหรือว่าคนที่ไปอยู่ เอ่อคนคนไทยอะบางคนเนี่ยเขาไปอยู่เขาเช่าสักหกร้อยยูโรเนี่ยประมาณ จำไม่ได้สักหมื่นกว่าบาทอะไรประมาณเนี้ยแต่คนที่เป็นอพยพเขามีมีที่พักให้นะแล้วก็มีเงินให้ด้วยนะ เออมีสวัสดิการให้ นะครับ นะก็ต้องต้องระวังนะครับโรแกนมาตินนักกีฬาจักรยาน bmx นะครับผู้เคราะห์ร้ายได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่ารถตู้ของเขาในพังยับนะครับนี่เป็นวันแรกที่บ้ามากนะครับแต่โชคดีที่จักรยานของผมเนี่ยอยู่ในห้องพัก <laughs> เออมันเป็นอุปกรณ์ไง
ยังดีที่เหลือจักรยาน
ใช่แต่อุปกรณ์อื่นนะมันก็สำคัญไงใช่ไหมที่ต้องต้องใช้อ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหดู
อืม
ดุมากๆนะครับอ่ะ
ค่ะ ต่อไปก็เรื่องรถเหมือนกันค่ะพี่โบแต่ว่าเป็นรถบัสค่ะ
อ่า อ่า ครับ
ไม่ได้โดนทุบนะคะแต่ว่าจะโดนอบ ค่ะรถบัสโอลิมปิกคือร้อนจริงค่ะจากตอนแรกนะคะมีกรณีของคุณทิพย์อรวรรณภารนังนะคะนักเทเบิลเทนนิสทีมชาติไทยค่ะแล้วก็เพื่อนๆทีมหญิงนะคะก็ออกมาโพสต์คลิปค่ะว่า ขณะที่ขึ้นรถรับส่งนะคะไปสนามซ้อมเนี่ยก็ต้องทนกับอากาศที่ร้อนสุดๆค่ะถึงขั้นที่บอกว่าแอร์ร้อนมากนั่งนั่งรถไปซ้อม สี่สิบห้า นาทียมนะโยมบาลถามหาเลย
อันนี้คือร้อนจัด
ร้อนจัดแต่นี่โยมบาลไม่ได้ถามหาแค่ทีมชาติไทยแล้วค่ะเพราะว่าเขาก็
ครับ
ไปถามหาชาติอื่นเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนักกีฬาจากหลายๆชาตินะคะเขาก็เริ่มเนี่ยลงสตอรี่กันแล้วว่า
เออ
ออกมาโอดโอยผ่านสตอรี่นะคะว่าสาเหตุเนี่ยที่นั่งรถไปซ้อมเนี่ยพร้อมกันเนี่ย ที่นั่งไม่พอค่ะอย่างทีมชาติไทยเนี่ยแค่ไม่กี่คนแต่อันเนี้ย
ครับ
ที่นั่งไม่พอเลยแล้วก็ร้อนกันมากๆค่ะ
อืม ดูสิเนี่ยดูภาพมันก็ ก็เห็นแล้วนะหลายชาติที่
ญี่ปุ่นนะคะ
อ่าญี่ปุ่นกลายเป็นผู้ประสบภัยไปซะงั้น นะครับ อันอาจจะมีช่องลมเห็นไหมข้างบนน่ะคือหน้าร้อนของเขาเนี่ยมันร้อนอาจจะร้อนไม่ได้กี่เดือนไงสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เอ่อ จริงๆอะมัน มันเป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำไปนะครับไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าลดการปล่อยก๊าซก็ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ที่นั่นอ่ะ เขา เอ่อ เขาไม่ติดแอร์จริงๆอ่ะ คือเวลาถ้าแดดออกเนี่ย พี่ก็ยังตกคือคนไทยเนี่ยสมมติเราไปไปนั่งคาเฟ่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วถ้าไปนั่งที่นั่นอ่ะเราเห็น เราเห็น แดดที่มันส่องมาที่นั่งอ่ะเราก็จะอยากให้ให้กางร่มเขาไม่เขาไม่ไม่ต้องการนะเขาให้หุบร่มแล้วก็เขาจะตากแดดเหมือนเขานั่งตากแดดอ่ะ
อ้าว
เออแต่อันนี้มันมันอันนี้มันร้อนอบมากกว่า <laughs> ไม่ใช่นั่งตากแดด นะครับก็เจอกันทุกชาตินะ เออก็ อากาศมันค่อนข้างจะสวิงไปสวิงมาถ้าดูจากอุณหภูมิที่ที่ฝรั่งเศสนะมันจะมันจะอารมณ์ประมาณนี้ก็คือว่าถ้าช่วงกลางคืนเนี่ยมันนอนได้ นะครับเพราะว่ามันประมาณสักสิบสอง สิบสามองศาหรือว่าบางทีก็สิบห้าองศาถ้าประมาณเนี้ย หรือว่าสิบแปดองศาเนี่ยยังนอนได้นะตอนกลางคืนนะมีพัดลมตัวหนึ่งเนี่ยนอนได้ แต่ตอนกลางวันมันอยู่ลำบาก นะครับนอนในห้องเนี่ยไม่ได้แน่ๆนะครับแล้วก็ เอ่อเวลาออกไปข้างนอกอ่ะ ยี่สิบแปดองศานี่ร้อนมากนะแล้วก็ ที่ยุโรปอ่ะหลายๆชาติอ่ะคือมันเหมือนว่า แสงที่มันมันสาดมาเนี่ยมันไม่มีเมฆมันกลายมาเป็นแสง ยู วี เต็มๆอ่ะแล้วมันร้อนแบบโอ้โหร้อนหูตอนที่พี่ไปยูโรเนี่ยหูไหม้เลย นะครับหน้ายังไหม้อยู่เลย นะครับ อ่ะก็ เชื่อว่าก็คงเป็นอยู่ข้างนอกอ่ะคงเป็นเขาเรียกว่าก็อาจจะมีบ้างแต่เวลาไปแข่งอ่ะบางที่เขาคงมีแอร์ให้นั่นแหละ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ